เกียงไว้สร้างหมู่ไม่เกียงเกียงหัวหน้าเกียงมา
ฝีมือฉันเอง
ยัง
โอ้ยเพิ่งเรียนเมื่อกี้
เพิ่งเรียน เจ้าสิมาเรียนนี่บ่แล้วดอกหลังหน้าจังไปเฮ็ดเอง หลังนี่เรียนเด้อ <laughs>
มีเกียงอีกเหรอ พ่อคะแม่หาเกียงอีกได้ไหมคะ มีเกียงอีกไหมเกียงอันอันแบบเนี้ย
พยาเลียดเราสิบอกมาอยู่บ่เดี๋ยวผมโทรบอกพยาเลียดแป๊บนึงครับพ่อ เรากำลังไปเปลี่ยนมาแล้วของแท้
นู่น
สร้างแท้ครับ
เส้นนั่นเดี๋ยวเอามาตัดเป็น
สร้างเออครับ
เสียง เนี่ย หาก้อนคนที่ไปเจาะ
เอาน้ำลงโมมันเทลงเด้อ
น้ำลงคือน้ำลง สองสามแถว
ไปเฮ็ดงานก่อสร้าง
แต่เก่าแล้วเฮ็ดผู้เดียวได้เนี่ย
ไปเฮ็ดงานก่อสร้างเราไปเฮ็ดตะกี้น่ะ คนตามปูนลาวออกหมด
ไปแย่งเขาเฮ็ดเนาะ
เขา เขาผสมปูนบ่ทันบ่แม่นมันเขาผสมปูนบ่ทันเด้ เอาไปแหงค่าคู่เขาเลยขั้นผสมใหม่ก็เลยออก <laughs>
เขาเรียนวิชามัน เป็นอะไร
คิดหอดไอ้สมคืออย่างวันเสาร์นี้
อันหนาเฮ็ด
เป็นหยังคือคิดฮอดอ้าย
มันมีอยู่สามคน
อ้ายว่าสิมาอยู่อ้ายใส่สุดถอดแล้วถอดอีก อ้ายคาเคลียร์เอกสารอยู่กับหัวหน้าน่ะ
ไอ้ได้ตอนที่เจบ่มาทำ
บ่มาทั่วเดี๋ยวเบิ่งเวลาเที่ยงแล้วเนาะ
ดีน้ำเตียงในเจอเลย ไม่
มันเที่ยงน้อย
จังหวะมันหน่อยเนี่ยบ่เห็น
นั่นน่ะเขาเอิ้นว่าเที่ยงปิกนิกอันนี้มันเที่ยงไงเนี่ย นั่นนั่นทางบ่มีระดับดอกอันนั้นน้อยโพด
ไม่ใช่เตะเข้าไปก่อนเดี๋ยวมันหาย
นี่จอไม้นี่หายนั่นหายนั่น
นี่อันนี้เจาะไม้อันนั้นเจาะเจาะปูน
ดอกดอกคันเลย
ดอกขันยืมบ้านในนี่มา จำปา
ผสมอีกผสมอีกน้อง
จำปาคือจำปี
ผสมเลยตักใส่คู่ไว้ผสมเลย
ลูกหมูบิดออกเลยใส่ใส่
ไม่ เอาเจ็บเข้ามาบัดนี้เฮาโตโต้ เฮาเป็นสร้างจอเฮา
เอาผมตัว
ผม
เรียบร้อย
บัดนี้เฮาสิเฮ็ดจังไดนี่เพียงนี่เฮาสิตัดนี่ออกได้บ่
เอาตัดก่อนเคลียร์เคลียร์
ตัดตามร่องนี้ได้บ่
เออเออ
โอ้กลางกลางเสา
ตัด ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เอาเอานี่
ริมเสาบ่
เอาเอาสกัดออกสกัดออกเลย
ริมเสาแม่นบ่
เออ ตัวนี้เขาเขาเกียร์ตัวนี้แล้วเขาอัน
เอาตัวนี้ออกตัวไหนออก
ออกเลย
เขี่ยตัวนี้ออกตัวไหนออกเอา
บ่บ่กัดกัดบ่กัดก็ได้พี่กอได้ กอทับเลย
เอามันสิบ่มื่นบ่ มันมื่นบ่พ่อ
มันบ่จับนะ
นะพี่พี่เฮ็ดก็ยากเลย
มันบ่จับนะ
มันโกได้เลยบ่ล่ะพ่อ
ไอ้สมยืนจับอยู่นี่ละ
ตรงก็ตรงขึ้นก็ไฟนะ เดี๋ยว
เดี๋ยวมาอยู่แล้วมันจะไปรู้เนาะมันจะได้ตามแม่ตาก็เลยมา
ดูสอบนั่งว่ะ
แมดแมด
เล่นไปยังลูกนี้
มันตายอยู่นะ
ไปฮอดบ้านค่าจูลุยเลยติ
มาดู ไปอาบน้ำลูกนี่ยังปักหลังกูสิ
อันนะ
ปูนวัดปูนวัดปูน
ตูนตูนมึงปูนนะตูน ตูนมึงปูนนะ
เร็วเร็วเร็ว
เฮ็ดหยัง
เอาแต่เกียงก็บอกมา
เออข่อยไม่เยี่ยมเจ้าวะ
โตโตเหลือควันเดียวโต คุณได้ออกเขาทั้งคุณได้เรากลมมาหอนแล้ว
เขาเลย
เอามายืนทำไมก็ได้ไหมไอ้ที่
เติมธาตุเหล็ก
ขยันกันขยันเนี่ยสิ
ปาด
เฮ็ดงานเฮ็ดงานอยู่
ดากจนรัว
ยกไปเลยบ่ยกไปเลย ปวดไปให้ส่ง
ปาดที่โถ เฮ็ดอะไรก็มีแต่แต่แนวออกแล้วบูแล้วน้องน่ะปาด
บ่ไปยังเนี่ย เฮ็ดไปทุบไปแล้ว
โอ้
เออหนูก็ว่าร่อนไม่ร่อนจะมันจะพูดจะรู้แล้ว คือที่ร่อนแล้ว
โอ้ยป่านผู้สาวทำหน่อยเอาเลย
ฟิตอ่ะ
กว่าว่ะ
ฟิตบ่
โอ้เราเป๊ะเด้เราเป๊ะ
ธรรมดานะพี่พิษแนวนี่นะ
ฟิตคือเหม็นเดี๋ยว ฟิตคือเหม็น
ฮะ หอมนะ
ที่คันพ่อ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 ท่าน โอ้เป็นพ่อแม่นมาบ่หน่อยปีเด้อนี่ เอ๊ะ
ป่านสาว
เอาบ่ตอกซ้ำบ่เดี๋ยวนี้
ก่อนที่ไหนมันได้
เอา
พอแล้ว
ตอนเต้นเลย
มันลงเลิกหลายมันแตกถอนยาก
นานี่ก็ได้ได้พัฒนาป้อนมาเนี่ย
เอาเรื่อง
แต่ละเม็ด
สลับเม็ด
นี่จะแต่ละหาเม็ดเลยวะเนี่ย โอ้ยสมุนราคานอนอยู่เดียว
เป็นยังไง
จ้า
เปียกหมดแล้วนอนอยู่
กันมาช่วยกันเต็มที่กันที่เป็นแล้วแล้ว
เสียแต่อาทิตย์ก่อนนะ
อยากจะบอกกันหมดแล้ว
ไปกินลูกชิ้นเด้อ ลงมาก่อนเลยพวก
เอาเบียร์กินลูกชิ้นก่อนปูนแล้วปูนแล้ว ปูนแล้วสร้างว่ากินลูกชิ้นก่อนน้อง
โอ้ยเหนียวแล้ว เหนียวแล้ว
ปูนลาย
พอแล้วพอแล้ว ไปเกียร์นี่ไปแกะเบิ่ง
อหย่างน้อง
แบบเดียวที่เราเลยเนาะ
ว้ายลองมึงเถอะแล้ว หลายคน ช่วยกันพลไม้ละมือมันจะไปใช้เสีย
ยุ่มสลับเม็ดก่อนยุ่ม
มื้ออื่นน่ะห้วยขั้นมาหัวหน้าผู้เป้กัน จังเป็นจังแล้วมื้ออื่น ทั้งห้องทั้งไห้แล้วเราดีใจ วันเสาร์เนาะ
ไม่มีไม่มีไม่มี
เอ้าไม่มีเหรอ
ไม่มีไม่มี
ไปไหนเนี่ย
ไม่มีไม่มี
โอ้ไม่มีเหรอ
ไม่รู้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 
โอ้ย
ไม่มีหรอกไม่รู้ไม่รู้ มาตามผม
อืม ผมไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้ไม่รู้
เบิ่งนี่แหละ
บอกว่าที่มันขึ้นก้อนถ้ามันได้ก่อน
วัดขึ้นไปสี่สิบก็ได้
ตั้งเลยครับตั้งเลย
ตั้งเลยครับได้อยู่สี่สิบสองก้อน
ตั้งเลยเหรอจอครับว่าเป็นยัง
นี่น่ะ